มาดูเครื่องลอกลายนะคะตรงนี้ AIMO นะคะ AIMO ก็จะมีคู่มือการใช้งาน สายชาร์จนะคะ Type C นะ แล้วก็กระเป๋าผ้า ขนาดพกพานะคะ ใช้พกพานะ นี่นะคะ อันนี้คือตัวเครื่อง นะ มากดปุ่มเปิด กดแช่นะคะ นี่ แล้วก็มากดสองปุ่มนี้พร้อมกัน นี่ เพื่อที่จะใส่กระดาษนะคะ นี่ เปิดขึ้นมาอย่างนี้ ใส่กระดาษนะคะ วิธีใส่กระดาษ เราจะใส่อย่างนี้นะ ต้องใส่ให้มันตรงนะคะ มันจะมีล็อกของมันอยู่นะ นี่ มันจะเป็นล็อกของกระดาษเลย ใส่ตรงแล้วก็กดพร้อมกันนะคะ นี่ เรียบร้อย มาดูเราจะปริ้นเข้าแอปตัวนี้นะ เราต้องโหลดแอปมาก่อนนะคะ นี่ แล้วก็แก้ไขรอยสัก เราจะเอาเป็นรูปนี้ กดตกลง ใส่ไปเต็มหน้ากระดาษเลยนะคะ ปรับขนาด มันก็จะมีปรับขนาดนะคะนี่ ปรับขนาดตามที่เราต้องการนะ แล้วนี่ก็เป็นแบบตัดรูป หมุน แอปนี้จะยังไม่มีการกลับรูปให้นะคะ เราต้องกลับเองนะ นี่ เรากลับอย่างนี้แล้วเสร็จแล้ว ก็จะมีตัวกรอง นี่ เส้น เงาดำก็เป็นเส้น นี่นะ เราจะเอาเป็นต้นฉบับไปเลย เสร็จแล้ว กดพิมพ์ นี่มันก็จะเชื่อมต่อให้เราเลยนะคะ กดพิมพ์ เสร็จแล้วนะคะ ตรงปก ไม่จกตา นี่นะคะ